วันนี้ ช่องสอเสือ Channel จะพามาทดสอบดักปลาไหล ด้วยเหยื่อปลาสดนะครับ หมายก็เป็นสระ น้ำนะครับ นี่ครับ หมายวันของวันนี้นะครับ ดักด้วยตุ้มดักปลาไหลนะครับ ดักด้วยกัน3หลังนะครับ ผลงานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะครับ ดักปลาไหลด้วยเหยื่อปลาสดนะครับ จะมีผลงานให้ชมหรือเปล่า ผลงานเลยครับ จะได้ลุ้นหรือเปล่า ดักปลาไหลเหยื่อปลาสดนะครับ ผลงานจะเป็นยังไง จะได้ตัวไหมครับ มีแต่หินเลยครับไม่น่ามีตัวนะครับ มาทดสอบใส่ดูนะครับ เหมือนจะไม่ได้ครับ อ้าวเหมือนมีนะครับ นี่ครับ เหมือนจะใช้ได้ผลอยู่ครับแต่ตัวน้อยนะ เดี๋ยวค่อยเทให้ดูนะครับ ดักปลาไหลเหยื่อปลาสดนะครับ หลังแรกน่าจะมีตัวครับ แต่ตัวไม่น่าจะใหญ่ครับ วางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูหลังถัดไปครับดักไว้ตรงนี้2หลังด้วยกันนะครับ นี่ครับลักษณะของหมาย เป็นสระนะครับ ดักปลาไหลเหยื่อปลาสดนะครับ ดูหลังที่2เลยครับ จะได้ลุ้นไหมครับหลังนี้ ดักตุ้มปลาไหล เหยื่อปลาสดครับเอาเหยื่อ ปลาสดมาทดสอบดักดูนะครับ หลังที่2จะได้ลุ้นไหมครับ มีตัวไหมเอ่ย ไม่มีครับหลังนี้ เปล่าครับ ไม่มีตัวนะครับ มีสักแอะเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเหยื่อ ที่ใช้ดักวันนี้นะครับ หลังที่2ฟาวนะครับ ไปดูหลังที่3ครับหลังสุดท้ายแล้ว หมายก็เป็นสระใกล้ๆกันนะครับ แต่อยู่อีกที่นึงนะครับ ผลงานจะเป็นยังไงนะครับ จะได้ตัวไหมครับ ดักปลาไหล เหยื่อปลาสดนะครับ ครับลักษณะของไม้นี้รกหน้าดูเลย แต่ติดข้างถนนนะครับ จะได้ตัวไหมครับ หมายนี้ มีปลาไหม หมายรกมาก หมายนี้ เดี๋ยวก็รู้ครับ เหมือนมีอะไรอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเทดูกันครับ น่าจะเป็นปูมากกว่านะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูผลงานกันครับ นี่ครับเหยื่อ เป็นเหยื่อปลานะครับ ปลาสดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับ ผลงาน นี่ครับ นี่ครับผลงานครับ ปูล้วนๆครับ หลัง นี้มีแต่ปูครับ ดูหลังต่อมานะครับ หลังที่ว่าได้ตัวครับ ครับผลงานนี่หนึ่งตัวครับ นี่ครับ จัดไปครับ ดักปลาไหลเหยื่อปลาสดครับ